ที่ไป standby รอที่หลังหลังโบสถ์ด้วยนะครับ
อ่าผ้าไตร ใครยังไม่ได้ถวาย
อ้าวรู้สึกว่าพระไตรเรียนเชิญครับพระไตรคุณแม่แม่เรียนเชิญข้างบนเลย
อ่าผ้าไตรใครยังไม่ได้ถวายถวายเลยครับ
อ่า เรียนเชิญนะครับพระไตรเรียนเชิญบนโบสถ์เลยครับเดี๋ยวจะให้พุ่มสองพัน พุ่มสองพันสองแถวนะรอที่พี่สทหมอนำเลยครับอ่าพุ่มสองพัน อ่าแถวเดียวเนาะเอาแถวเดียว <laughs> อ้าวพุ่มสองพันเรียนเชิญนะ เข้าแถวเลยครับเดี๋ยวแถวเลยนะพุ่มสองพันนะครับอนุโมทนาสาธุจริงๆอุ้ยวันนี้คนเยอะจริงๆวัดน้ำคอกโมทนาสาธุเราทุกคนทุกท่านไปร่วมกันครับ
อ่าผ้าไตรหมดหรือยังครับผ้าไตรฮะขึ้นมาเลยผ้าไตรครับ
อ้าวพระไตรหมดแล้วครับอ่า หมดแล้วเนาะอ่าสวัสดีครับ
อ่าขึ้นมาเลยถวายได้เลยครับ
อ้าวพุ่มสองพันเตรียมตัว โอ้ยอยากมีกล่องบนฟ้าแล้วเกินท้ายลงมา คนเยอะอ่าพระไตรขึ้นเลยครับพระไตรขึ้นเลย เออโมทนาสาธุเนาะโอ้ยมาร่วมบุญกันจตุปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่ของเราทั้งหมดทั้งปวงเลยครับอ่ะ โมทนาสาธุขบวนเบายังครับสทส่งสัญญาณให้พี่สทหมอนำด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวพี่สทหมอนำจะปล่อยคิวเข้าไปครับ สำหรับพุ่มนะครับพระอาจารย์ท่านจะรับโดยองค์ท่านเอง แล้วก็จะให้วัตถุมงคลครับอ่าทยอยเข้านะครับทยอยเข้าระวังระวังสะดุดรองเท้านะครับเข้าประตูซ้ายออกประตูขวาครับอ่าเข้าซ้ายออกขวาครับ ออกบันไดทางนู้นเลยนะครับเเดี๋ยวจะได้รับวัตถุมงคลจากพระอาจารย์นะ ทุกท่านเลยครับอุ้ยอนุโมทนาสาธุการครับตอนนี้กำลังเป็นพุ่มสองพัน นะพุ่มสองพันที่ที่ที่น้อมนำถวายนะครับอ่า อ่าตอนนี้อุ้ยอนุโมทนาสาธุการกันทุกทุกท่านจริงๆครับวันนี้คนเยอะเลยเมื่อกี้เต็มเลย อ่า ธงได้เก็บไว้ให้ประธาน แป๊บเดียวครับใช้เวลาไม่นานเพราะว่าเราไม่ได้รีบร้อนไปได้แล้วก็เป็นกฐิน ช่วงอาทิตย์สุดท้ายท้ายสุด แล้วก็ท่านทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับประชาสัมพันธ์นิดนึงท่านที่อยู่ข้างล่างด้วย รู้สึกว่าโอ๊ยถวายพุ่มเนี่ยรู้สึกแหมยังไม่ค่อยชื่นใจเท่าไหร่เลยอยากจะติดผ้าป่าหางกฐินเดี๋ยวไปที่กองอำนวยการครับติดตั้งคนละพันละพัน จะชื่นใจ นะจตุปัจจัยทั้งหมดทั้งปวงไม่ได้ไปไหนครับเดี๋ยวสร้างวัดด้วยกันเนาะ เออเดี๋ยวลงไปช่วยกันติดผ้าป่าหางกฐินนะครับ เอาติดผ้าป่าหางกฐินวันนี้รวมกันได้ได้หนึ่งล้าน นะเก็บเก็บได้ อ่า จะได้จะได้ จะได้ส่งวัดอื่นก็ได้ <laughs> อ่าเดี๋ยวรอนะครับแต่ย้อนแป๊บหนึ่งโอ้แต่ปีนี้รู้สึกว่าคนเยอะก็จริงครับแต่ว่าเราทำด้วยความเรียบร้อยทำด้วยความสวยงามอย่างยิ่งเลยครับ ครับ <laughs> เออวันนี้แดดแดดเริ่มลมลมเริ่มตก เอออากาศเริ่มเย็นเหมือนมีแอร์เย็นมาแล้ว อ๋อครับ เรียนเชิญนะครับเดี๋ยวรอเราสักครู่ตอนนี้พุ่ม สองพัน และจากนั้นก็เป็นพุ่ม สามพัน นะครับพุ่ม สามพัน แล้วก็เป็นพุ่ม ห้าพัน แล้วก็พุ่มมาก็ ห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น อะไรก็ขึ้นและหลังจากนั้นทุกท่านนะครับ พอถวายพุ่มเสร็จเรียบร้อยมานั่งที่เดิมก็ได้พอเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยจะได้นำกล่าวถวายผ้ากฐินนะทุกท่านมานั่งรอในเต็นท์นี่ก็ได้นะครับจะได้รวมกล่าวคำถวายไปด้วยกันนะฮะ อันนี้เราจัดตัวความสะดวกรวดเร็วครับก็คือให้น้อมนำถวายเลยเมื่อกี้ถวายผ้าไตรไปแล้วแล้วที่นี่ก็ถวายพุ่มแล้วเสร็จเรียบร้อยก็จะนำประธานใหญ่แล้วก็เราทุกคนทุกท่านรวม รวมกันน้อมนำถวาย ผ้ากฐินพร้อมกันนะครับ พระอาจารย์ท่านรับโดยองค์ท่านเองแล้วก็เรามีถ่ายภาพครับเรามีถ่ายภาพด้วยแล้วเดี๋ยวลงที่เพจ แฟนเพจ วัดน้ำคอกดอนขุดทอง นะเดี๋ยวท่านใดไปรับรูปไปดูรูปนะครับในการที่ถวายพุ่มเนี่ยเดี๋ยวไป เพจ เฟซบุ๊ก วัดน้ำคอกดอนขุดทอง นะเดี๋ยวเดี๋ยวลงไว้ในนั้นครับเดี๋ยวลงไว้ให้เดี๋ยวท่านใดกังวลว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะไม่มีรูปตอนถวายนะเราถ่ายภาพไว้ให้ครับ ก็อนุโมทนาบุญด้วยเนาะวันนี้โอ้ท่านสาธุชนมากันเยอะมากมายชื่นอกชื่นใจนะชื่นใจจริงๆเลยสำหรับบุญกฐิน ก็จะอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวทาง ฮะ ตอนนี้เปิดโรงทานได้เลย ได้ยินแค่แถวเนี้ย เพราะว่าหมายตรงนี้อยู่แค่แถวนี้ อ้าวคณะกรรมการท่านไหน ได้ยินเสียงนี้เชิญไปบอกโรงทานกันได้เลยครับ อ้าวสามพันครับสามพันอ้าวส่งสัญญาณจากที่สทมนำแล้วสามพันเรียนเชิญครับต่อแถวเลยเดี๋ยวท่านสทมนำพาเข้าไปเออเรียนเชิญครับสามพันสามพัน เอออุ้ยโมทนาสาธุ อบอุ่น เออ รู้สึกว่าลมดีก็หมด <laughs> ฝนตกก็ไม่ต้องกลัวแดดออกก็ไม่ต้องกลัวก็ดีครับดู เออนี่ลมเย็นแล้วครับ รอแป๊บหนึ่งรอสักครู่ครับ
โครงการแจกสิบโมงนะ เออแจกสิบ
เออสาธุสาธุครับทุกทุกท่านตอนนี้โรงทานเปิดนะครับ อ่าโรงทานเปิดแล้วทุกท่านจากไหนก็ไปหาอะไรรองท้องกันก่อนแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งครับหลังจากถวายปุ่มเสร็จจะได้นำกล่าวถวายผ้ากฐิน นะประจำปีสองพันห้าร้อยแปดซึ่งเป็นบุญยิ่งใหญ่ครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง จำกัดเวลาด้วยว่าออกพรรษาจนกระทั่งถึงหนึ่งเดือนนะลอยกระทงก็ประมาณนั้นนะสามารถจับจัดทำได้หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวัดเพราะฉะนั้นเรามารวมด้วยช่วยกันในวันนี้ก็อนุโมทนาสาธุการกันทุกๆท่านด้วย ซึ่งวัดของเรานี่ก็กำลังจะต้องใช้จตุปัจจัยอย่างมากเลยเพราะว่า สร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่นี่ใช้จตุปัจจัยเยอะนะตอนนี้สร้างไปสามสิบล้านแล้วยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
เนื่องจากว่าโรงทานของเราต้องรอ
ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพอ
ถามว่ารออะไร
กล่าวคำถวายเสร็จเรียบร้อย
ก็รอคนที่อยู่ถวาย
พระ พระคุณเจ้าทำพิธีการกฐินเรียบร้อย
จตุปัจจัยก็ดีถวาย
เราก็จะร่วมทำบุญฉลองผ้ากฐินกัน
บริขารของกฐินก็ดี
นะ ฉลองผ้ากฐินกันที่ศาลา
ถวายผ้าไตรจีวรก็ดี
ทำบุญนะก็เรียนเชิญฉลองกฐินกันนะครับตอนนี้
รอ
ห้าพันอ่าห้าพันมาเลยครับเรียนเชิญห้าพันต่อแถวครับ
รอเขาห่อ ให้เขาเสร็จพิธีก่อน แล้วเราจึงจะแจกนะครับ
ห้าพันต่อแถว ห้าพันต่อแถวครับ
เป็นกฎกติกาที่เราวางไว้
ได้สี่พันสี่พัน
เพื่อให้ทุกคน
สี่พันห้าพันมาเลยครับสี่พันห้าพัน
ได้ โอกาส ได้รับของอร่อยอร่อยโดยทั่วถึงกัน
นะ สี่พันห้าพันเรียนเชิญเลยครับ อ่าก็อนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านด้วยเนาะ วันนี้ทุกท่านโอ้มาแล้วสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเดินครบสามรอบเดินขึ้นโบสถ์สบายนะ
เออ
อ่าลงทานนะฮะ
ทำไม่เสร็จนี่กำลังขนกระทะก็ยังมาเลยนะขนกระทะมานี่จะทอดหมูทอดแมวนี่ยังมาเลยนี่อ่าขนมจีบนี่เพิ่งมาถึงเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลนะครับ เออรอสิบโมงแล้วเราจะทำให้ท่านได้รับประทานอย่างมีความสุขอ่าโอเค
อาจารย์ครับ คณะกรรมการมาแจ้งว่า ที่แจกข้าวสารนะฮะ
อ่า
เป็นเวลาสิบโมงครึ่งเฉพาะข้าวสารนะครับ
โอ้
อ่า
ครับอ้าว
เห็นก็ถ่ายรูปกันทัวร์แล้วผมยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยต่อ
นะครับ
เดี๋ยวเชิญนะครับตอนนี้ ตอนนี้พุ่มห้าพันนะห้าพัน
เขาจะแจกสิบโมง
พุ่มห้าพันเรียนเชิญครับพุ่มห้าพัน
ท่านได้รับทานอาหาร ให้เสร็จซะก่อนแล้วจึงแจกข้าวสาร
หลังจากผมหาพันก็มากกว่าหาพันนะฮะมากกว่าหาพัน
เออ ก็เป็นวันอีกที
แล้วเสร็จแล้วก็เรียนเชิญประธานซึ่งมี
นะ เป็นวันอีกที ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการ
ครอบครัวของวัดอาชวราชครอบครัวพี่สัมพันธ์
ที่วางแผนเอาไว้ให้เรียบร้อย
วงสูงนะเจดื้อพี่ออสเจดื้อและก็ท่านสาธุชนและหลายท่านรวมกันเป็นเจ้าภาพในวันนี้ครับขออนุโมทนาสาธุการแบบไปเตรียมตัวเลยเป็นยืนแถวลูกชายเลยอ้อนตรงนี้ก็ได้
คณะกรรมการแจ้งว่าข้าวสารนำมีสองที่นะครับ
เดี๋ยวแซงคิวครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือที่หน้าเต็นท์หน้าศาลาการประเรียนหนึ่งที่ซึ่งพร้อมกัน นะท่านไม่ต้องกังวล ตอนนี้นะยังไม่ต้องกังวลเนาะเออยังไม่ต้องเข้าคิวรอเพราะว่าเขาจะแจกสิบโมงครึ่งสองที่เหมือนกันคือที่หน้าเต็นท์กับข้างโบสถ์
เห็นไหมเนี่ย ศรัทธาสาธุชนน่าชื่นใจจริงครับ
หน้าเต็นท์กับ
ถวายมาครึ่งชั่วโมงยังไม่เสร็จเลยเนี่ยเห็นไหม ศรัทธาสาธุชน
คืออย่างนี้ครับเหตุผลก็คือว่า
เอ่อรอสักครู่นะครับรอสักครู่
เราอยากจะให้ ท่านสาธุชนที่มาร่วมงาน ที่มาถวายผ้ากฐินถวายพุ่มผ้าไตรจีวร
เดี๋ยวพอทุกท่านที่ถวายพุ่มเสร็จเรียบร้อยนะครับอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยว
ในอุโบสถ ให้เสร็จก่อน เขาจะได้
ก็ลงมานั่งรอที่เต็นท์นะครับ
รับประทานอาหารด้วย
แล้วก็เดี๋ยวกล่าวคำถวายพร้อมกัน
เพราะว่าทุกปี
นะ
เราเปิดก่อน
เดี๋ยวเชิญเจ้าภาพขึ้นไปข้างบนแล้วก็นำถวายพร้อมกัน
เราเปิดก่อนอาหารทุกเจ้าหมด
พวกเราก็จะได้รับศีลก่อนนะเบื้องต้นแล้วเสร็จเรียบร้อยก็
คนที่อยู่บนโบสถ์เลยอดไปตามกัน
ถวายผ้ากฐินเรียนเชิญครับเรียนเชิญขึ้นไปบนได้เลยครับทยอยขึ้นนะ
เพราะฉะนั้น ปีนี้ เราเปิดสิบโมง
ทยอยขึ้นนะครับ ชื่นอกชื่นใจครับ
นะเปิดสิบโมงทุกโรงนะครับ
พุ่มกฐินที่ถวายนะครับ
นะเปิดสิบโมงทุกโรง
ก็อนุโมทนาบุญด้วย
เหตุผลประการหนึ่งคือโรงทานเราเนี่ย
เมื่อคืนมีจองมาจนกระทั่งถึงสี่ทุ่มก็ยังจองพุ่มกันนะฮะ
มันยังไม่ทัน
ทีมงานก็ยังทำพุ่มให้จนกระทั่งถึงสี่ทุ่มเลย
นะมันยังไม่ทัน นะเจ้านี่เมื่อสักครู่นี่กำลัง
นะเมื่อวานก็ยังมีมา
นำมานี่กำลังจะแจกเมื่อวานแต่มันไม่
นะ เชิญครับ
นะเนื่องจากว่าของมันเยอะ
อ้าวมากกว่าห้าพัน รอคิวอ่ามากกว่าห้าพันรอคิวครับ
เออมันไม่เสร็จ ก็ไม่เป็นไร
เรียนเชิญครับมากกว่าห้าพันเรียนเชิญครับ
นะมันเริ่มเสร็จเมื่อไหร่แจกเมื่อนั้นโอเคเจ้าของโรงทาน
อันนี้ เออ
หนึ่งร้อยกว่าโรงนะครับขณะนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนึ่งร้อยกว่าที่
กลับเรียนเชิญนะครับ
อนุโมทนาสาธุในกุศลเจตนาที่ท่านได้นำอาหารของ
คิดว่าเมื่อวาน เสียง เสียงไทยลำถวายไปแล้ว
มาถวายพระคุณเจ้าด้วย
ลำไปเจ็ดเพลง
มาแจกจ่ายเพื่อท่านสาธุชนด้วยก็อนุโมทนา
มีคนก็มาบอกขอขอขอที่คอขาด เออไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราจัดในเมื่อวานเป็นการทำวันกฐิน
สา ธุ ด้วยกัน
แม้ว่าจะอยู่ในช่วงถวายความอาลัยแต่พระองค์แต่ว่าเป็นแนวทางของรัฐบาลที่ให้จัดได้ตามความเหมาะสมฮะเมื่อวานไม่ได้สนุกคึกคืนนะครับเป็นการรำถวายเจ้าถี่เฉยๆ นะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับจะได้น้อมนำถวายกันทุกคนเลยนะเพราะ พระอาจารย์ท่านจะเป็นองค์รับโดยองค์ท่านเองนะครับแล้วก็แจกวัตถุมงคลเป็นที่ระลึกเป็นสิริมงคลแก่เราทุกคนทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็มานั่งรอกันสักครู่หนึ่งแล้วก็จะได้น้อมนำถวายกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พอเสร็จเรียบร้อยก็ไปที่ศาลารอการฉลองกฐินนะครับในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบโมงครึ่งก็เริ่มนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะได้ประกอบพิธีฉลองผ้ากฐินครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
ตอนนี้เวลาประมาณสิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
แก่วัดน้ำคอกแก่เราทุกคนทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
จะมี นะครับท่านดำรงชีพมาห้าแปดปี
อ้าวเรียนเชิญครับ
เพราะฉะนั้น
แน่
เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์
เรียนเชิญครับ
เป็นพระที่บนไหว้รับนะเออบอกแล้วรับเพราะฉะนั้นท่านมาแล้วอย่าเสียโอกาส
เรียนเชิญนะครับอันนี้
นะ
ห้าพันเป็นต้นไปนะห้าพันเป็นต้นไป
ไป กราบ ที่วิหารหลวงปู่
อันนี้ รู้สึกว่ากลุ่มนี้ยอดจะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ตั้งจิตอธิษฐานด้วยดี
ขึ้นเรื่อยๆ
ขอบุญของข้าพเจ้านี้จงสำเร็จจงสำเร็จและจงสำเร็จ
เอ่อครับ
สาธ
อนุโมทนาบุญเลยุเนาะโอ้ ทีนี้ต่อไปอะไรครับพี่หมอ หนึ่งหมื่น อ่าเรียนเชิญครับห้าพันเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงหนึ่งหมื่น หรืออ่าหนึ่งหมื่นมาก่อนครับหนึ่งหมื่นอ่า เรียนเชิญครับหนึ่งหมื่น
ท่านที่มาร่วมบุญในวันนี้นะครับ ก็อยากทราบว่า
เอาสี่หมื่นสี่หมื่นมานี่แล้ว
เรา
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้สี่หมื่นนี่
จะทำบุญใหญ่ ตั้งที่ศาลาหลังเก่า
ครับอ่าเรียนเชิญมาบนเลยครับมามาบนเลยเนาะอ่าเรียนเชิญ
นะครับ ตั้งที่ศาลาหลังเก่า
ที่ถือพุ่มทุกท่านนะครับพอสี่หมื่นมาแล้ว
นะ จะมาร่วม
จะเรียกหนึ่งหมื่นยังไม่ได้
อนุโมทนากฐิน
<laughs> เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับหลายๆท่านเนาะมาเลยครับเรียนเชิญ
ในการฉลองกฐินได้ ที่ศาลาหลังเก่านะครับ
เออ
เก้าอี้อะไรนี้มีเยอะแต่ว่าตอนนี้หายหมด
เรียนเชิญเลย ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับถวายเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวมานั่งรอกันที่ด้านล่างและเดี๋ยวเราจะกล่าวคำถวาย
เออ ไม่รู้เอาไปอยู่ไหน อืม เอาไปหา เอามานั่งนิดนึงเนาะ
นะครับเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำถวายพอหลังจากนั้น
เออ ไม่มีเก้าอี้ก็ยืนกันไป
ก็ กรวดน้ำรับพรตรงนี้สักหนึ่งช่วงก่อนหลังจากที่เดี๋ยวพอ
นะเออ ทางวัดมีเก้าอี้เยอะ
ฉลองกฐินกับกรวดน้ำอีกหนึ่งช่วงนะครับ
ไม่รู้ไปไหนหมดนะเพราะว่าคนมันเยอะอ่า
เรียนเชิญเนาะ กับนั่งรอตรงนี้เลยครับนั่งรอที่เต็นท์เลยครับเดี๋ยวกล่าวคำถวาย
โมทนาด้วย อ่าเก้าอี้เยอะเกินไป โดยเฉพาะที่ศาลาใต้ถุนศาลาการประเรียน
ลุงลุม
ก็ขอหน่อยเถิดบางทีเอาไปตั้ง
จำได้ปะ รู้จำไม่ได้
แก้วน้ำ
เดี๋ยวให้นานุนานุอยู่ก็ไม่รู้
นะเก้าอี้หนึ่งตัวตั้งแก้วน้ำติดแขวนอยู่ตรงนั้นเลย
เออเดี๋ยวนานุกล่าวคำถวายนะ เออเพราะว่า
แต่ไม่ค่อยพ้นเนาะ
จำไม่ได้นะ ลืม
เอ มันไม่ค่อยคุ้ม
จำไม่ได้แล้วครับลืมปีหนึ่งครั้งหนึ่งลืม
เอาไปตั้งอาหารที่เหลือกิน นะเออเก้าอี้นั่งแท้ๆเลยนะเอาไปตั้งอาหารที่เหลือกิน
ก็ชื่นอกชื่นใจเนาะปีนี้
น่าเห็นใจเนาะเออโยนลงอาหารไป
คนเยอะจริงๆนะ
อา
ประธานขึ้นมาเลย
อย่าวางไว้ที่หน้าไฟของ
ประธานเจ้าภาพคือเจ้าภาพขึ้นมาเลยครับคือเจ้าภาพขึ้นมาเลย
เจ้าภาพ
ศาลาการเปรียญ
ครับขอได้เชิญนะ
อย่าเอามาทิ้งที่บริเวณสนามหญ้า
ขอได้เชิญขึ้นมาเลยครับเพราะว่า
อย่ามาทิ้ง
ข้างใน
ตามสถานที่ต่างๆคณะกรรมการตั้งถุง
เริ่มดีแล้ว
ตั้งถังเอาไว้รองรับเป็นที่เรียบร้อย สิ่งใดที่ท่านรับมาแล้ว
คอย
รับประทานให้หมด
คอยนานหน่อยนะได้บุญเยอะ
อย่าตักสองช้อนแล้วทิ้ง เท่าที่เห็นมา รับน้ำมาหนึ่งแก้วรดเอื้อกเดียวแล้วก็โยนลงถัง ซึ่งเป็นการสร้างนิสัยที่ไม่ดี เป็นการสร้าง จินตนาการที่ผิด นะสิ่งใดที่เขาให้มา
ก็เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกท่านนั่งรอใจเย็นๆแล้วก็จะได้น้อมนำถวายนะครับอ่ะเดี๋ยว
จะต้อง ทุก นะทุกทุกชิ้นทุกบาททุกสตางค์
ครับ
เจ้าภาพ นำมาด้วยความอุตสาหะวิริยะ กว่าจะได้มาเป็นซาลาเปาสักลูก กว่าจะได้เป็นข้าวเหนียวสักห่อ จะต้องล้างข้าวสารต้องไปซื้อข้าวสารมาต้องมานึ่งต้องมาใส่ห่อนะทำด้วยความยากลำบากแล้วท่านนำไปทิ้ง เป็นการไม่เหมาะสมนะครับ เออเป็นการไม่เหมาะสม รับแล้วรับประทานให้หมดนะครับนะเป็นการแสดงถึง ไมตรีที่ดีต่อกัน เขาให้ด้วยศรัทธา เราก็รับมาด้วยความเลื่อมใส
เข้าเข้ามาเลยเข้ามาเลย
นะเราเลื่อมใสในบุญในกุศล
เข้ามาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขารอที่ผัดไต
ในศรัทธาที่ท่านได้นำมาอย่างถูกต้อง
เข้ามาเลยเข้ามาเลยอ่าเออ นี่ ที่ผ่านแว่นฟ้าไว้ไหนไม่รู้เอาไปผ่านแว่นฟ้ามาหน่อย
เออ ตอนนี้โยนบวชนะครับ
เออผ่านแว่นฟ้าเมื่อกี้เขาไว้ข้างนอก
ก็ การถวาย
เลยโอ้
บริวารกฐินก็ดี
มันเอา
ถว ผ้าไตรจีวรก็ดี
แกะออกจาก กรอบผานผานอยู่ไหนไม่รู้
ก็เบาบางลงแล้วนะครับ ได้ข่าวว่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว นะ จะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเพราะว่า ท่านสาธุชนก็
มัน
ได้คลี่คลายลงมาเยอะแล้วนะครับ
ผานผานยุ่งล่างเอาขึ้นไปอีก
ในสักครู่นะครับ
เมื่อกี้เอาเอาไว้อุ่มตอนนั้นอุ่มมีผานเนี่ย
ก็ จะเปิดโรงทาน ให้ท่านทั้งหลาย
ใครช่วยเอาผาน
ได้มีโอกาสได้ชิมรสชิมฝีมือ
ทำไม
ของเจ้าภาพที่นำมาออกโรงทานวันนี้นะครับ
ไปไหนไม่รู้ เขาไม่ได้เอาขึ้นมาดิ
ก็ขอสักครู่ครับ
เออใครเก็บเร็วจริง
สักครู่ต้องเห็นใจทางวัดด้วยนะครับเพราะว่า
ผานมันป้า
จะได้จัดเตรียมกันได้นี่สร้างทำกันมาด้วยความยากลำบาก
ใครไปเก็บแล้วไง เมื่อกี้ข้างหลังนี่มันอุ่มปลาไม่มีผานเนี่ย
นะ ด้วยความยากลำบาก ท่านไม่ต้อง แออัดนะไม่ต้องเข้าไปแออัด
มันต้อง
ในใต้ศาลานะครับ
มีพานมาตั้งหมดแล้วเดี๋ยวค่อยกล่าวครับ
เพราะว่าเราจัดไว้เยอะ หนึ่งร้อยกว่า โรงนะครับหนึ่งร้อยกว่าที่
เมื่อกี้มันมีพานอยู่ตอนอุ่มมาแล้ว
นะ จัดไว้เยอะท่านไม่ต้องตกใจ
เอาไปไหนไม่รู้
นะเพราะว่าโรงทานเนี่ย เราจะให้ท่านได้กินอาหารของทานอย่างทั่วถึงแน่นอน
มันต้องมาตั้งแล้วเดี๋ยวกล่าวคำถวายก่อน
ยกเว้นแต่ว่า
เออ เพราะว่าไม่ใช่ประเคนเลยเหมือนกับเออ
ยกเว้นแต่ว่าท่านแยกไป เพื่อ นำไปใส่ซาเล้ง
เออไม่ใช่ประเคนเลย
ฉะนั้นไปใส่ซาเล้งนี่เอามาเท่าไหร่ก็หมด
เดี๋ยวรอนิดนะรอตั้งนานรอได้
เออเอามาเท่าไหร่ก็หมด เออแล้วรับประทานอาหารที่วัด
สามลูกนะ
กันว่า
สามลูก
ทุกคนอิ่มแน่นอน นะอิ่มแน่นอนนะ
เออสามลูก ที่เขาไม่ได้กันเลยเหลือของธรรมกายเขาลูกเดียว สามลูกครับสามลูกผาเวต้า